บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุดเอวามีสุดอางสอยังพระกวาสเกตุเนี่ยรติกะิปรูตุตมิมาว่าเนมากาพิคูสังเกนาสิทธิปัญจมัตเตหิพิคูสเตหิสปเหว่าอรานเตหิกใสไหจะลโากะตาตูหิเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาหงติปัจวันตังทัศนายาพิคูสังคัญจอรัคจตุนังตุทาวาสกายิกานังเอตานังหติอ่งโก พระกวาสเกตุวิหารติกะปิโรตุเตมิมหาวะเนมหาตาพิคูสังเกหนาติดจริงปัญจมาเตหิพิขูสัจเตหิสัปิเหวะอรันเตหิท am ัศสหิจรลากรจะลูกะตาตูหิเทวะตาเยปุเยนะสันนิพติตาหุทธิและขวันตังทัศนายาพิขูสังคัญจะยันนุนามะยัมปิเยนะพระกวาเตนุปัสังกะเมยามาอุปัสังกะพิตวา พระครวตสันติเกปันปเจกากาถาเสยยามาติอนกุตาเทวตาเสยทาปิมานามาลาวาปุริโสสัมมิตชิตังวาอาหังปาสาเลยาปาสาลิตตังวาปาหังสัมมิตเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุ เทวสุอันตตาอิตตาภะโกโตผุนัโตปาตุตัหังสุอาคขตาเทวตาภะโกวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังติตาโขเอกาเทวตาภะโกวัโตสันติเก อิมังภาถังอาภาสิมหาสัมมยโยปาวะนัสนัสสหมิงเทวกายาสัมมาคาตาอาตัตมหิมังธรรมะสัมมาอย่างภากิตตาเทวอาปาอา,าชิตตังคันติ อะระขออะภราเทวตาพระคาวตูสันเคอิมังกาถังอภพาสิตตตะพิกาวูตมาะหังตุปิตังอิตัโนุจุกามะคังสุสาลาธิวะเนตานิคะอตวาอินทรียานิรักันติปัญชิตาสิ อาโขอาบาเจวตาพระวโตตันิเกอิมังระดังอภาษีเจตวาเจรังเจตวาปาลีทังอินนาเจรังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติตุทาวิมาลาจักกุมาตาสันสุสันตาสุสุนาคาติอาตะโข อภาละเทวตาพระวัตรสันิเกอิมอาคาตังอภัสติเยเกจิพุตังสารนังคาตาเสนาเตขามิสันติอปายยะภูมิปะหายะมนุสังเตหังเทวากายังปะทิปูเรสันติติอระกุปะควาพิคุอามันเตสิเยปุเย,ยนาพิกาเว อา้าศึสงโลกตาตูสุเทวตาสันนิพติตาหุ่ติตถาข้าตังทัตนายาพิขุสังกัญจะเอปิเตเพิกะเวอเหตุสงอัจจิธรมามทานังอะรหันตตัมมาสัมพุทธาเตสมปิพระวันตานังอัตตะปาละามายวะเทวตาสันนิพติตาอเหตุสุง เตยสาปิไม่หังเอตละหิตเยปิเตพิกะเวปวิสันติอนนาคตะมัทนังอรหันตสัมมาสัมพุตธาเตสมปิพระสวันตานังอาปะลามาเยวะเทวตาสันนิปติตากะวิสันติเตยสาปิไม่หังเอตละหิอาจิกิสามิ พิกาเวเทวกายานังนามานิกิตายิสัมมิพิกาเวเทวกายานังนามานิเอนิตามิพิกาเวเทวกายานังนามนา, <c oughs> น,า,า,ามนิทังสุนาตะตาทุกังมันติกะโลต้าพาสิสามิติอเอวัมันเตติโกเต ิเพคะว่าตัวประจัตตุถุงเพคะว่าเอตตัววจาเดโรกับมนุติาไเมยัตถะคุมาตัดิสสิตาเยสิตาจิริกับนาลังติปาลิตตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวาสรีนาโลวาหังสา สำพุนโนโอทาตะนัมมานาสาสุธาวิปสัสสนนัมมานาวิลาอินโยปัญจตะ,ตะเตยตวาวัานนี้กับเปร่าวัตเวสัตโ์อมันตยิสัสสาสาวเกตัสเนระตยเดวกายาอภิกันตาเดวิชานาตภ,ภ,ภิกขโว เตจะอัปปะกิมะลุงสุตตวพุทธศาสตาสนาเตสัมปาตุลาหุยานังอัมานุสานะตัสสฒนังอเปเกสสาธาพัทคุงสหัสสานังถัดถัดถัดิงตัดนงเอกสหัสสานังอัมนุสานะามัตถ สุ่งอะเปเกนันตามตากุงที่สังสัพพะปุตตะอหุงตันจะสัพพงอภิญญาญาว่าวกิตรวะจักวะมาตโตอมัสยิสัสสาสาวเกสัสเสนระเตติวะกายะอภิคันตาเตวิชานาลาภิขาวเตเยโวหังกิตายุตามิทิราหิอนุปปัตโต จัตตาสหัสสวาญาคขาภุมากับปีละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตญาสันธิโนมทัรรมนาอภิกรรมุพิขุนังแต่ไม่จริงว่านังจัตตาสหัสสเหว่ามัตยาคขานาวัติวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตญาสันธิโน โมทัมนาอภิกรรมุภิคุนางจะมิติงว่านังสัตพายิราชิสาหาสาญาขานวติวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันหาวันโตยาสันติโนโมทัมมานาอภิกรรมุภิคุนางจะมิติงว่านังอิเจเตโสราสาหาสายาขานาวติวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันหาวันโตยาสันติโนโมทัมมานาอภิกรรมุภิคุนางจะมิติงว่านังเวสามิตราปัญจสัตตา

โลพาข้าสต่มิถึงว่านางโอริมันจัดที่ต่างราชาตาตาลโตปตาตติกระทบนังอาิปฏิมหาราชายาสันติโตพุทธาปิตาตาพาวอินนาณามาะลาอิทิมันโตจุติมันโตวันาวันโตยาสันตินุโมต้าวนาอภิกรรมมุกพิขุนางแต่มิถึงว่านางถ้าเขียนนันจัดที่สังราชาวิรูณะโหตาป่าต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 ิ kumpahan anak patik maharaja yasandito putra pita tapawo indera mama pala ini mantu cicit mantu anak mantu yasandino mo tamana apikamu piku temiting wanang panci manca di tangga cawi lupa kupat patik tik kumpahan anak adipati maharaja yasandito putra pita tapawo indera mama pala ini mantu cicit mantu anak mantu yasandino mo apikamu piku temiting wanang ปุตตะลังจติสังราชาปุเวโลตัปปะตัสสติยะขานังอธิปติมาราชยะสันติโตปุตตะปิตตตปะโวอินทนามามาภะละอิติมนโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันติโนมตัมมะนาอภิกรรมุภิกขุนะตมิติงวันนางโุเดมาติสังลัตตาโตตักิเนนาวิรุณะโกปัจิเมนาวิรุนปะโคปุเวโลอุตตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา มัตาจัตุโลทสิสาพันธรลมานาอัตสังสุาวาเนกับปิรวัตเวเตสังมายาพิโนตษาอากูวันจะนิกาสตถามายากุเอนทุเวกเนทุูวิภูจวิภูตาจันทาโนกามาเสโทจินุมัตุนิมัตุจา ปะณาโทโอปมัญโยจะเทวะสุโตจะมาตาลีจิตตาเสโนจะคันทัพโณโลรลาชาชโนตตโทอกูปัญจสิกขาเจวาติมพะโลสุริยาวัจะสา Ê tê chen chê chê la ta ha ta a, chupi, o, tamana, a pika, mung pi nang tư mi nang. A ta na sa na ka vi sa la sa ha pen ja ga pa sa ก็ณอา,ากุปาราคาตาญาติทิยามุนทัตนรัฐจะาอากุณาายะสันติโนโอเอราวันโนมหานาโคโสปาคาตมิตึงวันนังเยนาคาลาเสตาหาัตาหารันติทิปาทิชาปากิวิสุทธาจักขู เวหายะสาเตวะนะมัจจปต a t ิตลาตุปนาอิติเตสะนามังอหายันตะทาตาคาลาเชลาจานะมาติตุปนาโตเกมะมะกาสิพุทโธตัณหาหิ ว่าหิตุปาวะายันตานาคตุปันนาอลละนักมังสุพุทธังทิตาวะทิละหัสเถนะตามุตังอสุราจิตาปาตโลปาสาวัตเสเตอที่มันโตยาสันสิโนกาลากัญจามหา พิสมาอสุลาธานะเวคาสาเวปะจิตติสุจิตติจาปาหาลาโทนโมจิตหาตตันจะพภะิปุตตานังตเพเวโรจันนามาคาสันในหิตวาวาลิงเสนังลาหุปัทถะอุปาคะตม ข้ามงุงธะมาโยธานังพันธนพัันเตภิกขุนางสมิธิงว่านางอัเเะปเษกเทวปฏิปตะวีตเตโชวายโยตถาค้ามุงวลุนาวลุนาเทวาโสโมโยะ สาธาเตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันติโมท่าเสเตตาสาธากายาตะเปนะวติวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวันนาวตุยสันติโมทัมมานาอภิคามุภิกขุนางสิมิงทวานางเวณูจะเทวาสาะรีจะอาสมาจะทุเวสะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทาคูปุระคิตา สุริยัสูรปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตาทักขัตตานิปุรกิตตะวาอาคูมันตะวะลาหกาวาสุนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินทาโทตาเสเตตาสัทธาคยาสเปนาวัติวนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสันชิโนุโมทัมานาอภิคามุงพิภูนาติมิตริวันนาง อาตาคูสาหะคูเทวาชลามคิสิกาลิวะอะสิทธกาจะโรชาจะอุมมาปุปปานิกาสินุรุณาตาธรรมาจะอจุตตาจอเนชกา สุเรยารุจิลาอาคูอาคูวาสะวาเนสินท่าเสตัสสรากายาสเปนะวติวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสินุโมตัมนาอภิกามุงวิขุนะเดบิดิงวะนังตัมนามหาตัมนามารุสามานุสุตตามานะมา ตาประตุติกาอากูอากูมันมประตุติกาอาคูมหาหะลายโยเทวาเยเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอากูเทวายาสันติโน ท่าเสตท่าสรายาสเปนาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสันติโนมุธมานาอภิคามุภิโหนังจมิจิงว่าดังตุกากาลุงมหาลุนาวารุลาอเวฆะน้าสาสาโลตาตัคยาปาโมคคาอาคูเตวายัสันติโนท่าตถาตัมมัตตาหาละจัก ักคามิสากะญาจายสันสีโนฐานายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอัพิสาวัตสติยาสเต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 สะตาคายาสะเปนาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสันสีโนโมทะมานาอภิกรรมุภิคุนังสุมิติ้งวะนางเกมิยาตุติตายามากะ สกัจะยาสันติโนอัมพิสกาลามาเถชาจุตินามาจะอตตะวะนิมั拉นารติโนอาคูอาภาคูปะละนิมิตาท้าเสเตท้าสาธากายาสเปนาวติวันนิโนอที่มันโตชุติมันโตวันอวัโตยะสัจติโนมุตตะวันนาอภิกรมุภิกขุนังตบมีติมวันัง ัตเตเตเท,เทวานิกายาตะเพนาวติวานิโนนามันว่าเยกะอาคูคันจุงเยจันเยจะทิสาสหาปะปะพุทธอาชาติมักกีังโอคาตินนามานาะวัง พะเกโมคตะตังนาคังกันทางวะตัสิตาติดตั้งสุัมมาปะละมะโตจะกุตตาอิทิมะโตสาตัณนังกุมารโลติโสจะโรุปาคะแตนิ่จิงว่านังตาหัดสะพัมมาโลกานังมหาพมมาพิติสัตติ กุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยย่าสันสิโสตเสตเสตหิสลาอาคูปัญปเจกะวาสาวติโนเตสัญจะวัจโตอาคาหาริโตปาลิวาริโตเตจัสสเป căn sin de thế ve sa pa ma ke ma la se na a pan kan ha sa ma ti yang e ha kan ha ta ta la ke na pan ma thu ta man pa li le ta ma wo mu ta ko chi nang กันจะมหาเทนโอคันหาเถนังอปะอเปสัยปาลินาตะละมาหาจะาตะลังตะตะวานาเทระวังยะถาปาวุสะโกเมโกทนานโตตะวิจุโกตะตะ ตถาโสปจุตานังอังตังุตโตสหะวเสตันจตปังอภิญญาญาปวกิตรว่าจักภูมิตาตุอมัสยีสัตตาสาวเกสัสเสนรติมาลาธินาอภิกันตเตวิชานาตวิขาวูเตจะเตจะอาปัอ่ะ